ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ อยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบสี่ นะ วันอังคารที่ สิบสี่ สิบสาม องศาเว้ยบุรีรัมย์นะครับ ก็อากาศกำลังดีเมื่อวาน สิบเอ็ด โอ้ยนะครับ ชอบชอบและเขาว่า ปีนี้นะครับจะหนาวไปจนถึงกลางเดือนกุมภาเออก็เหลือเวลาสัมผัสบรรยากาศหน้าหนาวอีกไม่กี่วันนะครับ แล้วก็หน้าร้อนปีนี้จะไม่ร้อนสักเท่าไหร่ สาธุ <laughs> ไปไปดูรถเรากัน วันนี้นะครับเราก็จะมา ตรวจเช็คความพร้อมนะครับรถก่อนที่จะอยู่ถูกย้ายไปสาขาอาจจะย้ายไปสำนักงานใหญ่นะครับ เพราะว่ารถเนี่ย เราจะมีการไปส่งมอบให้กับน้องเป้ที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเขามีชื่อแล้วนะคันนี้น้องมาขาวอ่ะน้องมาขาวเป็นรถรุ่นอะไรกันนะครับคันนี้ แต่งหล่อดูสปอร์ตดูเท่นะครับหล่อตั้งแต่โรงงานเลยครบจบไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับดีไซน์พิเศษกระจังหน้าสีดำแดงนะครับโลโก้ Isuzu ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นชัดเจนรวมถึงเจ้าตัวล้อแม็กซ์ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้เป็นสีดำ gloss black นั่นเองแถมยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะเออเป็นยางที่แบบ ให้การยอมรับนะครับเบอร์ต้นๆของโลกเลยเรียกได้ว่า Isuzu ของเราเนี่ยให้แต่ของดีๆเลยซึ่งคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ยูโร ห้า เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาเปิดดูเครื่องนะครับเป็นเครื่องยูโร ห้า แล้ว อ๋อคิดว่ารถมาส่งนะครับรถมาเข้าเช็คระยะ ราคาเงินสดของเจ้าคันนี้นะครับของน้องม้าขาวเนี่ยอยู่หนึ่งล้านกับอีก สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาไม่แพงราคาที่ทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับชุดไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอดที่ใช้นะครับจะเป็นหลอด แอล อี ดี รวมถึงเจ้าตัวไฟ daylight ด้วยนะครับ ไฟ daylight ก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันไฟตัดหมอกเราก็ให้เป็น แอล อี ดี นะโอ้นะให้ของนี่แบบสเปคจัดเต็มแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เลือกใช้เจ้าตัว X Series ที่คุณจะเห็นเนี่ย นะครับเจ้าตัวสติกเกอร์สัญลักษณ์ของความเป็นพัน X นะครับวัยรุ่นนะวัยรุ่นมากๆเลยก็จะได้นะครับถ้าสมมติว่า คุณไม่ได้เลือกรุ่นนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะหลายตังค์เหมือนกันนะครับแต่ว่า X Series เนี่ยเขาได้เลยอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเราติดให้ลูกค้าเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นฟิล์มด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเจ้าตัวจานรองมือเปิดประตูนะครับตอนแรกจะเอาสีโครเมียมแต่เอ๊ะ มันดูมันดูไม่มันดูหน่อมแนมไปนะครับเอาเป็นสีดำด้านไปแล้วกันนะครับซึ่งมันก็เข้ากับเจ้าตัวฟิล์มที่ติดด้านข้างฟิล์มเป็นคาร์ดินอนนะครับด้านหน้า หกสิบ ด้านข้าง เจ็ดสิบ นั่นเองเข้ากับตัวรถมากๆแล้วก็ตัวกันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยชุด sport bar หลังไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับใครที่เลือกใช้รุ่นนี้ได้มาจากโรงงานเลยทีเดียว แป๊บหนึ่งนะเขากำลังถอยเครื่องครั่งเครื่องครั่งนะครับ พอไม่ถ่ายไม่มานะ <laughs> พอถ่ายปุ๊บรีบถอยครึ่งข้างครึ่งข้างเลย <laughs> ก็ธรรมดาละศูนย์รถนะครับ ถ้าถ่ายตอนกลางวันเสียงยิ่งดังกว่านี้นะ เยเสียงแต่ลมอย่างเงี้ยโอ้นะสนุกสนานมากๆนะครับ อู่ต่อเรือยังไม่ดังเท่าอ่ะ <laughs> ขยันแล้วขยันขยันเล่นซะด้วยนะไอ้แต่ลมเนี่ย <laughs> อ่ะในส่วนของตัวกุญแจนะครับ กุญแจตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะ เราสามารถเปิดประตูนะครับ ฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งของผู้โดยสารโดยกุญแจเนี่ยอยู่ห่างจากตัวรถไม่เกิน แปดสิบ เซนไม่เกิน แปดสิบ เซนนะ อันนี้คือไม่ได้แล้วนะ แต่ไม่ต่ายสาธิตให้ดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวเจ้ากุญแจวางด้วยนะครับ เนี่ยเราเพียงแค่กดเจ้าตัวสวิตช์ตัวนี้ครับเนี่ย ไฟจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ หรือกดล็อกก็ได้ ถ้ากดล็อกเนี่ยไฟกระพริบสองครั้งนะ อ่า อันนี้คือล็อก อันนี้คือปลดล็อกนะครับ เอาโครมครามโครมคราม <laughs> ถอยไม่เสร็จหรอกมันเนี่ยดูทรงแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวกุญแจวางไว้ก่อน แล้วก็ตัวบาร์ด้านหลังนะครับนี่ตัวเนี้ยเขาเป็นชุด built-in จากโรงงานเลยซื้อเพิ่มบอกเลยเกินครึ่งแสนนะครับเฉพาะเจ้าตัวบาร์ตัวนี้นะ sport bar ที่ให้เนี่ยซื้อเนี่ยที่ลูกค้าจากสุรินทร์ติดนะครับก็จะเป็นตัวเนี้ย หนึ่งชิ้นแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งชิ้นเนี่ย ก็จะเป็น สามสี่ ชิ้นนู่นแหละแล้วก็ต้องซื้อไอ้ตัวประกับต่างหากนู่น กระบะใช้กระบะตัวเดิมได้ปานนั้นก็ หกหมื่นสองพัน บาท <laughs> ไฟไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ใต้ sport bar นั่นเองเห็นแสงได้ชัดเจนนะครับตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้ อันนี้ก็เดี๋ยวมีการเอาไป จอดไว้ที่สำนักงานใหญ่นะ ตัวไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี สำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้กันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายชุด built-in สัญลักษณ์ของ X Series นะครับเอา สองจุดสอง Max Force มาติดเออต้องติดข้างล่างเนาะ สอง Max สอง Max Force สติกเกอร์นะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกันกล้องด้านหลังนะครับทำงานคู่กับหน้าจอขนาด แปด นิ้วไปเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันไปเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คความพร้อมภายในพร้อมๆกันภายในนะครับอาจจะมีน้องยุงบินเล่นนิดนึงเพราะเมื่อวานพี่ต่ายก็มาเตรียมรถไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้สำนักงานใหญ่น่าจะย้ายเจ้าคันนี้ย้ายน้องมาขาวไปไว้ที่สำนักงานใหญ่โคราชนะครับแล้วก็ตอนไปส่งรถวันที่สิบแปดเนี่ยเราก็แยกย้ายกันไปพี่ต่ายก็อาจจะเอาเจ้าตัวบุญกรอบนะครับเป็น V-Cross ส้มหรือไม่ก็เจ้าตัว สองจุดสอง ไปไปกับพี่ไก่นะครับตามหลังไปก็นัดเจอกันว่า จะเจอลูกค้ากี่โมงนะครับแล้วก็กะเวลาเอา ถามว่าทำไมไม่ให้พี่ไก่ขับมันเป็นเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเราไม่อยากไปกันเอง <laughs> เราจึงหาคนที่มีความชำนาญดีกว่าถามว่าขับได้ไหมนะครับมันกดดันนะครับภายในนะครับบุนุ่มมีบุนุ่มมาให้แล้วก็มิอุระดีไซน์นะครับลวดลายเป็นสามมิติด้านข้างกระจกมองข้างไอ้กระจกไม่ใช่กระจกมองข้างสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black อันนี้พี่ต่าย คือ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าลูกค้า มารับรถเนี่ยพี่ต่ายจะแกะออกหมดเลยพวกพลาสติก แต่อันนี้นะครับเนื่องจากจะมีการเคลื่อนย้ายและเราก็มีการถ่ายวิดีโอรอบแรกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมีการมาตรวจเช็คเฉยๆความเรียบร้อยของตัวรถเนาะก่อนที่เราจะส่งมอบ ให้เขาย้ายรถไปที่สำนักงานใหญ่นะครับ เราก็มาถ่ายอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเอง ตัวผ้าบุหลังคารุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าบุหลังคาที่เป็นสีดำนะ แล้วก็ตัวไฟส่องสว่างนะครับ ก็จะเป็นไฟส่องสว่าง ตรงกลางแล้วก็ด้านหน้า เอ๊ะพี่ต่ายหายตัวที่หายไปไหนฮะ แป๊บหนึ่งนะ จะหาไอ้ตัวเนี่ย อืมแป๊บหนึ่ง เออเนาะ <laughs> มันก็อยู่ตัวนี้เห็นเห็นอยู่ยังหาไม่เจอ เออ เอาทำไมต้องหาทำไมต้องหา เพราะว่าตัวเนี้ยเราต้องเอามาเสียบไว้เหมือนเดิม อืม เพราะไม่งั้นน่ะถ้าปล่อยไว้บางทีเนี่ย นี่ มันจะมาพาดอย่างนี้ แอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัว X Series กระจกมองข้างพับด้วยไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายพับให้ดู คันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเอาไปส่งลูกค้าก็ ขึ้นลงกระจกได้พอดีแหละนะ อันนี้ก็ทำความสะอาดไว้เรียบร้อย เบาะฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ อันนี้ก็ จะมีการปรับระดับสูงต่ำได้นะครับสำหรับตัว X Series ปรับมือนะ อืม อืมยังอยู่ ครับ คือพวกไฟพวกตัวนี้เราไม่ต้องกลัวนะ ถ้าสมมติว่าเราปิดประตูนะครับแล้วล็อกรถเนี่ยเดี๋ยวเขาดับเองถ้าเราลืมนะ แล้วก็สวยมากๆเลย ด้านหน้าของเขาพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มี cruise control ให้ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ สีดำแดงเนี่ย เฉพาะเจ้าตัว X Series เท่านั้นนะครับ รุ่นอื่นก็จะเป็นโทนสีแบบ เรียบๆนะ แต่ว่า X Series เนี่ยเขาจะเน้นความเป็นสปอร์ตนั่นเอง บริเวณคอนโซลด้านหน้าบุนุ่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเดินด้ายแดงให้ด้วย หน้าจอตัวนี้ใช้หน้าจอใหญ่มากถึง แปด นิ้วนะครับ กล้องมองหลังมีมาให้ Apple CarPlay Android Auto ซึ่งเวลาไปส่งมอบเนี่ย เราก็จะเชื่อมต่อหน้าจอนี้แหละ แล้วก็ไปตาม location ที่ลูกค้าให้มาโดยมองแผนที่มองจากหน้าจอนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ปุ่ม Push Start มีมาให้นะครับ ก็ต้องมี <laughs> ไม่มีสตาร์ทยังไง <laughs> เออ นะ แล้วก็ไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องยนต์เนี่ย เป็น ฝาสีดำนะครับ ก็จะเป็นเฮ้ยฝาสีดำมันก็จะเหมือนกับตัว สองจุดสอง เนาะ สองจุดสอง ก็สีดำเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นตัว ยูโรสี่มันจะเป็นสีน้ำเงินแซมนะยูโรห้าเป็นสีดำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเป็นเครื่องยูโร ห้า แล้ว รอบเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบนะ ได้แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็ตัวแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบนะครับ ได้แรงม้าเต็มๆ อืม โอเค ห้องเครื่องเรียบร้อย ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน พบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้า ฝากไปกดติดตามเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นิดหนึ่ง ต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะ เบอร์โทรพี่ต่าย ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ